เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาเกม daydream forgotten sorrow นะครับผมนะหรือชื่อภาษาไทยก็คือฝันกลางวันลืมความเศร้านะครับผมนะจริงๆวันนี้ผมน่าจะต้องลงคลิป Coral Island ใช่ไหมแต่ว่าเอ่อพอดีว่าอัดเกมแบบนานๆยาวๆมาเยอะแล้วเอออยากอัดคลิปเกมแบบสั้นๆบ้างเออไม่ใช่อะไรจะได้ตัดต่อง่ายๆเพราะว่าคลิป Coral Island เนี่ยอย่าง part ล่าสุดนี่คือแบบโอ้โหใช้เวลาตัดต่อนานมากกว่าจะได้ลงนะครับอันนี้เออก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะอ๋อแล้วก็สำหรับเกมนี้นะผมมีแมงมุมด้วยนะผมนะใครที่เป็นคนกลัวแมงมุมหรืออะไรพวกนี้ก็เออแนะนำให้ปิดคลิปนะฮะให้เลี่ยงดีกว่านะครับอันนี้นะอย่างไอตัวที่มันอยู่ข้างๆนั่นนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่านะสำหรับเกม daydream forgotten sorrow นะผมนะจากรอบแล้วถ้าจำไม่ผิดเหมือนผมจำได้ว่าตรงนี้จะมีกับดักนะใช่ไหม เออที่เราเดินไปเหยียบนั่นไงเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นเป็นสลิงเหมือนเส้นเปียโนอยู่ข้างหน้านะฮะแสดงว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถไปทางขวานั้นได้นะฮะแสดงว่าเราต้องเดินลงข้างล่างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะโอ้แมงมุมว่ะแต่ผมว่าแมงมุมพวกนี้มันน่าจะกลัวแสงไฟนะอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นกลัวเลย <laughs> มันฉี่ใส่ด้วยประเด็น ไปชิว ชิวอ๋อไล่ไล่แมงมุมให้มันไปอันนี้แน่เลยให้มันไปโดนกับดักแน่เลย ไปไปชิวชิวชิวไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกไปสุดเลย <laughs> คือรู้อยู่แล้วว่าแม่งมีกับดักอะแต่แม่งเหมือนผมโดนไม้กระแทกหน้าเองอะแล้วแม่งจอยสั่นด้วยจะจะสั่นทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยแต่มันยังมีสลิงอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ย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 ว้าย เออ เอาชิบหายแล้วขาขาดพอดีมันเขาเรียกไงนะมันบังคับเราฮะไม่สามารถให้แบบว่าถือทอสถือคบไฟไปต่อได้แล้ววันนี้ เชฟหายแล้วแล้วมีแมงมุมข้างหน้านั่น save แล้วด้วยตรงนี้แล้วก่อนนะผมจะต้องหาทางตรงนั้นมีกลไกอะไรสักอย่างให้เราเล่นนะฮะเอ่อตรงมุมนี้มีอะไรไหม เอ่อตรงข้างหน้าเราไปทำไมอ่ะเออเราไม่ต้องไปก็ได้ป่ะนี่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 ข้างหน้ามีทอสครับ <laughs> เฮ้ยเราก็ไม่น่าเสียเหลี่ยมมาเลยแต่ข้างหน้าตรงนั้นก็มีทอสนะครับอันนี้นะเดี๋ยวก่อนนะขอย่องไปกดสวิตช์อันนี้ดิมันได้ไหม กดไงวะ ชึบอุ้ยหักด้วยเอ้าสิบหายแล้วอ๋อมันเป็นทางลอดให้เราสามารถลอดไปตรงนี้ได้อ่ะโอเค แล้วแมงมุมตัวนั้นมันไม่เห็นเหรอหรือว่าไอ้อันนั้นเราไปเล่นอันนั้นได้วะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันสั่งให้น้องหมีไปเล่นอันนี้ได้ไหม อ่ะให้น้องหมีไปโยกดอกไม้ได้ไหม อ่ะ เพราะเหมือนไอ้ดอกไม้นี้มันจะมีความสามารถในการไล่ไล่แมลงไล่แมงมุมไหมอันเนี้ยมีไหม <laughs> เอาเอามันไม่เห็นมีความสามารถอะไรเลยเอาเดี๋ยวมันทำอะไรได้อะแป๊บหนึ่งมันแป๊บแป๊บหนึ่งนะมันทำอะไรได้อะ เออ เฮ้ยเฮ้ยอยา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 ไล่ ไล่นี่แน่นี่แน่อย่านะเว้ยเออเอาแมงมุมทำไมเหลือแค่ตัวเดียวแล้ววะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเหลือแค่ตัวเดียวอ่ะถ้างั้นน่าจะสูตรเดิมแล้วน่าจะต้องไล่ไอ้แมงมุมตัวเนี้ยไปที่กับดักนะครับ ไปชิวเอ๊ะแล้วทำไมมันไม่เดินอ๋อเราจะต้องขวางอันนี้ไว้เราจะต้องขวางเออเขาเรียกไงนะไม่ให้แมงมุมมันเดินมาเป็นวงกลมตรงเนี้ยนะฮะแสดงว่าต้องให้น้องหมีไปไปเล่นกับไอ้ตัวดอกไม้อันนู้น ไปไปทางนู้นเว้ยเออไปทางนู้นเนี่ยแล้วมันพอพอมันมีแสงตรงนี้มาปุ๊บมันจะได้เดินไปตรงนี้อ่า เออเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยสวยงามอันนี้อ่าผ่านยาวผ่านยาวเนี้ยอ่าน้องหมีถือคบไฟไว้บ้างไหมลูกอันนี้จะได้ช่วยๆกันนะ ให้ดูฉากข้างหลังอีกแล้วโดนไล่อีกวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนว้ายเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงว่าเร็วว่าเร็วว่าเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหมีน้องหมีน้องหมีอ้าวอ้าวเดี๋ยวก่อนนะต้องต้องคอยช่วยด้วยนี่หว่าแม่งลืม วิ่งยาวไม่ได้วิ่งยาวไม่ได้วิ่งลืมน้องไม่ได้นี่เดี๋ยว น้องรีบวิ่งมารีบวิ่งมารีบวิ่งมาลูกรีบวิ่งมารีบวิ่งมารีบยาอันนี้อันอันนี้อันนี้เอาเดี๋ยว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  ชิบหายแล้วตรงนี้ทำไงวะเนี่ยตรงนี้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 ทำไงอะ เดี๋ยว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 ตรงนี้ทำไงอะเปิดเปิดประตูเหรอเปิดประตูเหรอ อ่ะโอเคอ๋อเปิดประตูเป็น cutscene ให้ ไอเราก็ไม่รู้ตอนแรกกด Y กด Y กด Y เออ จะหลุดไหมเนี่ยเอาเนี่ย เอ้ย กดรอน้องหมีด้วยรอน้องหมีด้วยลูก เอาชิบหายแล้วเอาเอากลายร่างเฉย เอา เฮ้ยมันกลายร่างมันกลายร่างแล้วแล้วลูกจะอยู่ดูทำไมล่ะลูก <laughs> โอ้โหมีการอยู่ดูด้วยนะอันนี้เฮ้ยทำไมแมงมุมมันกลายร่างเป็นของเหลวได้คืออะไรอะ เหมือนมันมีคันโยกอยู่ตรงนู้นครับเราต้องทำไงอ๋อต้องปาน้องหมีเดี๋ยวชิบหายละผมลืมวิธีจับน้องหมีจับยังไงอะ โอเคโอเคโอเค จับจับจับแม่งเกมก็กดดันเหลือเกินเออแล้วก็สั่งให้น้องหมีไปกดคันโยกไปลูก ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยอันนี้ เออแล้วก็ปิดปิดปิดให้ด้วยปิดให้ด้วยปิดให้ด้วยวิ่ง เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้ยลูกลูกลูกกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น กระโดด กระโดดโอเคกระโดดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องหมีน้องน้องน้องหมีวิ่ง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 ตามมาลูกวิ่งตามมาวิ่งตามมาเฮ้ยปุ่มหมอบปุ่มหมอบอันไหนอะปุ่มหมอบแป๊บนึงนะโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหไล่ไล่ยาวเลยไล่ยาวเลยเนี่ยโอ้โหไปปลูกผักดีๆไม่ชอบไปไปปลูกผัก ไปปลูกผักดีๆไม่ชอบชอบมาเกมแนว Survival Horror อย่างงี้โอ้โหหนีตายอันนี้จัดไป เฮ้ยโอ้โหแล้วทางนี่แม่งเดี๋ยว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  โอ้โหแม่งแล้วดูแล้วทางกับมุมกล้องเนี่ยว้าย แล้วทางกับมุมกล้องนี่คือแบบโอ้โหมันไม่เอื้ออำนวยให้เราเลยอันเนี้ยแล้วนี่ไปไหนต่อเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ววายวายดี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 อันนี้ดีดีเอ้ย วาย วาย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไอ้โอ้ย โอ้เอ้ยลูกนี้กูไปปลูกผักต่อดีกว่าเวรกรรมว้าย ได้ไหมรอดไหมรอดไหมเหมือนจะรอดนะเหมือนจะรอดโอ้สายมันดึงขึ้นโอเค น้องหมีช่วยเราอันนี้โอ้โห ยังโอ้โหยังจะตามอยู่ยังจะโอ้ย โอ้ไอแมงมุมนี่มันคือไอตัวไอตัวมือดำๆที่มันตามเราตอนแรกไงเดี๋ยวก่อนนะเราต้องเล่นกับน้องหมีข้างบนอ่ะน้องหมีคันโยกนั่นคืออะไรลูก อ่านี่ยก มาแนว puzzle อย่างนี้แก ต้องเข้าใจเขาเรียกไงต้องเข้าใจกลไกมันก่อน อันนี้ยกขึ้นสองอัน อันนี้จะยกเอ่อถ้างั้นอันนี้ก็คือยกเส้นที่สองกับเส้นที่สาม อันนี้ยกเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สอง อ่า จะวิ่งผ่านทันปะวะเออผมไม่แน่ใจวิ่งผ่านทันปะวะคุณผู้ชมว่า สองกับสามวิ่งผ่านผ่านทันปะไม่ทัน <laughs> แสดงว่าก็ต้องทำให้มันเป็นแบบเขาเรียกไงนะให้มันยกให้หมดพร้อมกันโอเค หรือว่ามันลากกงได้วะเออหรือว่ามันลากกงได้ ดันไม่ได้วะ เฮ้ยนี่ไงอันนี้ดันได้ไอ้ขาวๆเนี่ยดันได้ถุงขาวๆเนี่ยดันได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันกระเยบมาอ้าวอ้าวไล่ไล่ เอามา เอาลูกทำไมไม่กระโดดขึ้นล่ะลูก เอา น้องหมวกฟ้า <laughs> แค่กระโดดขึ้นเมื่อกี้ยังกระโดดขึ้นกรงมันได้อยู่เลยเอาทำไมทีอย่างนี้กระโดดไม่ถึงอะ วิ่งกระโดดชึบไม่ถึงเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยังไงวะหรือว่าเราต้องเอากล่องอันนี้มาเป็นเอาไอ้ตัวกล่องแมงมุมเนี่ยมาเป็นตัวเขาเรียกไงนะตัวรองป่ะเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมแล้วผมก็เออเขาเรียกไงนะมุดลอดผ่านไป ต้องลองนี่ต้องลองแป๊บนึงนะอ่ามานี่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 เอ่อจังหวะนี้ก็ไอ้อันหนึ่งสองหนึ่งสองคืออันนี้ นี่ไงอ่าให้มันเป็นตัวรองจริงๆด้วยอันนี้สองสามอ่าโอเค อันนี้สองสามฟึบ อ่าแล้วเราก็รอดไป เออเรียบร้อยน้องหมีเรามาเจอกันแล้ว จึ๊บมาแมปต่อไปแล้วอันนี้ อือ โอ้โหที่ไหนวะเนี่ย โอ้มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นลมเหรอถ้าเกิดว่าเราเดินไปตรงนั้นปุ๊บคือเราจะโดนผลักเหรอหรือยังไง หรือเราจะตาย ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ่ะแต่ปิดไปก่อนแล้วกันเป็น puzzle อีกแล้วเหรอ อ๋ออันนี้คือคันโยกอะไรเดี๋ยวก่อนลองเล่นดูก่อนนะ จึ๊บ อ้าว มันดันมาไม่สุดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองให้น้องหมีเล่นดิ อ๋อต้องให้น้องหมีเป็นคนดันคือเราจะต้องกระโดดไปข้างบนใช่ไหมโอเคผมเห็นกล่องมีอยู่กล่องนึงที่แบบว่ามันสามารถปิดร่องลมได้ แต่ตอนนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องปิดเอ่อรูลมด้วยอ่ะเออตอนนี้ผมยังไม่เก็ตว่าทำไมต้องปิดด้วย เราปาน้องหมีขึ้นไปข้างบนได้ไหม ชึบไปลูกเอาไม่ถึงเฮ้ยแต่มันมีทอสให้ด้วยว่ะมีให้ทำไมกันนะอันนี้ ตรงนี้มีไข่แมงมุมทุบได้ไหม นี่ไงพังเลย อันนั้นเป็นไรอ่ะเป็นเหมือนผีเสื้อเป็นตัวอะไรวะหิ่งห้อย แมงปอทำไมแมงปอถึงออกมาจากไข่แมงมุมอ่ะ หรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่วายอะไรวะเนี่ย แสงสว่างในความมืด เฮ้ย puzzle อันนี้นี่มันอะไรกันไม่เข้าใจ <laughs> ไม่ get เออไม่ get ว่ะเขาให้เราทำอะไรวะเท่าที่ผมนึกออกก็คือตอนนี้เราน่าจะต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนฮะเพื่อไปดันกล่องไอ้ตรงนั้นอะลงมาแต่ตอนนี้ผมกำลังหาวิธีการเขาเรียกไงนะขึ้นไปข้างบนซึ่งขึ้นไปยังไงวะ <laughs> ขึ้นไปไงอะเออนั่นดิ กระโดดขึ้นกล่องอันนี้ก็ไม่ได้ เราดันอันนี้ไปก็ ก็ก็ไงอะ <laughs> เออนั่นดิเอาน้องหมีเป็นคนดันกล่องนี้ให้วาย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 แล้วทำไมเราเป็นคนดึงคันโยกนี้ไม่ได้วะเออ เราเป็นคนดึงคันโยกนี้ไม่ได้เนี่ยมันดึงมันมันดึงแบบ <laughs> น้องหัวฟ้าดึงปุ๊บแล้วน้องน้องก็ปล่อยอ่ะเออเหมือนแบบหน้าที่เนี้ยถูกการันตีให้แบบน้องหมีเป็นคนทำตรงนี้มีคบไฟให้เราเล่นด้วย หรือว่าบางทีอาจจะต้องใช้คบไฟในการทำอะไรหรือเปล่าอ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าคบไฟเนี่ยเราถือมาเพื่ออันนี้แน่เลยอะต้องทำลายไอ้พื้นที่ที่มันเป็นรังแมงมุมข้างหน้านั่นนะฮะแต่คือประเด็นคือไอ้รูที่สามเนี่ยมันมีลมอยู่นะฮะเราก็เลยเอาคบไฟผ่านไปไม่ได้อ้าวโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องปิดช่องลมแต่ตอนนี้คือที่ไม่เข้าใจก็คือ จะเอาไอ้ถังข้างบนมายังไงวะ <laughs> อ๋อโอเคโอเคโอเค get ละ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 แม่ง โอ้จากงงต้องนานแม่งโอเค กระโดดสิลูกกระโดดกระโดดกระโดดสิลูก <laughs> อ่าอย่างนี้ฮะมันเรามาอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ให้น้องหมีไปเลื่อนอันนี้เราก็กระโดดมาตรงนี้ชึบโอเค ก็ไม่ยากนี่หว่าแม่งคิดอะไรวะ <laughs> เพราะว่าอาจจะด้วยความงงไงแบบว่าทำไมต้องปิดช่องลมวะเออ ยัง <laughs> ยังไม่เข้าใจไงยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมต้องปิดช่องลมวะช่องลมมันมีความสำคัญอะไรทำไมต้องปิดเออกำลังหาเหตุผลอยู่ไงหาไม่ได้แม่งอ่าโอเคทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วหลังจากที่รู้ว่าทำไมต้องปิดช่องลมอ่าโอเค <laughs> พอรู้ว่าทำไมต้องปิดช่องลมก็โอเคอะไรหลายๆอย่างก็เหมือนจะราบรื่นขึ้น อ่าเรียบร้อยน้องหมีพอแล้วลูกเราก็เอาคบไฟเข้าไปด้วยนะฮะนี้เพื่อความปลอดภัย อย่างน้อยก็มีอะไรติดไม้ติดมือสักหน่อยก็ยังดีโอ้โหในนี้ถ้ำแมงมุมโคตรเยอะอะ คือจะไม่หลุดพ้นจากไอ้แมงมุมนี่จริงๆใช่ไหมเนี่ยแล้วทำไมเมื่อกี้เกมมันกระตุกทำไมเกมมันกระตุก <laughs> เหมือนกำลังโหลดอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวข้างนอกเป็นป่าแล้ว เฮ้ยสดใสแล้วอันนี้อ้าวชิบหายแล้วสดใสก็บ้าแล้ว ต้องโดดแล้วลูก โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะอ่ะฮะอะไรวะ อ๋อแมงมุมอ๋อแมงมุมมันแพ้แสง มันแพ้แสงแดดฮะมันโดนแดดไม่ได้มันโดนแดดแล้วมันจะไหม้มันเป็นเหมือนแวมไพร์อ่ะเนี่ย <laughs> แมงมุมแวมไพร์ อ่าโอเคเช้าแล้วด้วยฮะเช้าตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> อ่าแต่ไม่เป็นไรอย่าไปอย่าไปสงสัยเรื่องนั้นเลยฮะเอาแล้วฮะเข้ามาสู่โลกแห่งความสดใสครั้งหนึ่งอันนี้ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ภาพปกอันนี้ภาพปกเลยฮะ ว้าว สวย เป็นมุมแบบกังหันลมอีกแล้วอันนี้ ภาพพื้นหลังสวยๆอย่างนี้อย่านะอย่าเจออะไรที่มันแบบ horror นะไม่เอานะให้พักบ้างอันนี้ <laughs> ให้พักบ้างให้ดูอะไรที่มันแบบสวยๆลื่นหูลื่นตาบ้างอันนี้เออ อ่ะเข้าบ้านอีกแล้วเข้าบ้านอีกแล้ว เข้าบ้านอีกแก ขอไม่เอาแบบเจอคนแบบคนบ้าได้ไหมคนแบบคนแปลกๆอะพิลึกพิลึกอะไรเงี้ย อ่ะน้องเปิดประตูเข้าไปแกโอ้โหมืดตึ๊บเลยโคตรไม่น่าเข้าเลยลูกจะเข้าไปจริงเหรอ แล้วน้องหมีไม่เข้ามาด้วยเหรอ อุ้ยเข้ามาด้วยนี่หว่า อันดับแรกน้องหมีนี่คือเดิน survey ก่อนเลยฮะ โอ้โห หวังว่าในนี้คงจะไม่มีตัวอะไร ที่มันน่ากลัว เนอะ ขอแบบเอ้ยจักรยาน เฮ้ย เราทำอะไรกับจักรยานนี้ได้อะ เล่นอะไรกับมันไม่ได้เหรอขี่ไม่ได้ด้วย อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อน อ่ะน้องหมีลูกมากระโดดเกาะไอ้อันนี้ดิ จึ๊บน้องหมีน่าจะต้องเป็นคนเปิดประตูไปไปกระโดดเกาะมัน อ้าว <laughs> ไม่เกาะแล้วลูกเกาะไม่ได้เหรอหรือเดินผ่านตรงนี้ได้เอาเดินผ่านตรงนี้ได้นี่หว่า <laughs> โถเอ้ย ก็ไม่บอก อ่ะ อะไรวะเมื่อกี้ <laughs> ทำทำ ทำได้ยังไงน้องหัวฟ้า น้องเป็นใครกันอันนี้ ทำไมน้องอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วอยู่ๆก็แวบมาโผล่อีกด้านหนึ่งได้วะทำได้ยังไงกันอันนั้นเป็นสะพานที่แบบว่าอะไรนะให้น้องหมีเตะลงมาแน่เลยให้เรา เออเดี๋ยวก่อนนะผมจะโยนน้องหมีขึ้นไปข้างบนยังไงอะนั่นดิ อ่ะโยนไปเล่นๆตรงนี้แล้วกันเผื่อถึงเผื่อถึง มันจะไปถึงได้ไงวะ <laughs> แล้วขึ้นไปยังไงอะ หรือไอ้จักรยานนี่มันทำอะไรกับมันได้ เล่นได้ไหมขี่ไหม ขี่ไหมลูก ขี่ไม่ได้เหรออ้าว เฮ้ยเมื่อกี้ขี่ได้เมื่อกี้เหมือนจะจับได้แป๊บนึง เอาอย่างวะ <laughs> สรุปมันเล่นได้หรือเล่นไม่ได้เอาดีๆดิ เดี๋ยว เอ้ยนี่ไงเล่นได้เล่นได้เล่นจักรยานได้เดี๋ยวก่อนนะแล้วไงอะเอาจักรยานขึ้นไปเอาจักรยานขึ้นไปแล้วแล้ว แล้วไงสิ อ๋อแล้วก็ขึ้นจากตรงนี้อ่า แล้วน้องหมีขึ้นมาได้ไหมเออขึ้นมาสวย เก่งมาก แล้วก็เอาดีๆนะเอาดีๆนะเอาดีๆนะลูก เฮ้ยชึบ เออเรียบร้อยแล้วก็ไปส่งบันไดลงมาลูก แล้วก็วิ่ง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 กดเลยนะจึ๊บโอเค ชึบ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  ขึ้นไปข้างบนก่อนอันนี้ ตอบแตบตอบแตบตอบแตบ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเครื่องบินเล่นเครื่องบินไหมลูก เล่นเครื่องบินไหมเล่นเครื่องบินไหมเนี้ยน้องหมี ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไปด้วยแล้วกันเฮ้ยปาไปไหมปาไปไหม อ้าวปาไปแล้ว <laughs> อ๋อแล้วมาพร้อมกับน้องแมลงน้องแมงปออะไรก็ไม่รู้อันนี้ แล้วเราก็ได้ achievement ป่ะ เอาบินทีแล้วก็บินยาวเลยเฮ้ย สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนะฮะอยู่ๆก็ได้ achievement มาแบบงงๆอันนี้คือไม่รู้เลยเนี่ยแล้วไอ้เครื่องบินนั่นคือยังไงอ่ะอ๋อเราต้องมาตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะตกไปได้นะเนี่ยตกไปได้นะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดินใจเย็นนิดนึง อ๋อแล้วก็มาทางนี้ฮะอ๋อเป็นฉากไปต่อเลยอ้าว ให้เข้ามาทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อน มันไปต่อบ่ได้ อ๋อ หรือว่ามันเป็น puzzle ที่จะต้องทำให้เราเขาเรียกไงนะให้กังหันลมในที่นี้ทำงานนี่ไงตรงนี้มันมีที่ดัน เฮ้ยน้องหมีไปอยู่ตรงนู้นลูกไปอยู่ตรงไปอยู่อีกข้างนึงไปอยู่ข้างนึงอ่ะช่วยกันดันช่วยกันดันช่วยกันดัน อ่ะตรงนี้ดันเลยเอ้ย โอ้ยมีกองฟางตรงนี้มารองรับอันนี้โอ้โห เกือบเร็วอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยนี่อุ้มหน่อยอ่ะหมุนแล้วป่ะ เหมือนจะหมุนแล้วนะเหมือนจะกลับมาใช้ได้แล้วหรือเปล่าอันนี้ อันนี้ก็ปีนขึ้นไม่ได้แล้วเหมือนจะกลับไปที่เดิมไม่ได้แล้วนะฮะนี้แสดงว่าเราจะต้องออกเหรอเออเดี๋ยวออกไปดูผลงานกันฮะนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ไหมเอาออกไม่ได้ประเด็น <laughs> เอาออกไม่ได้แล้วยังไงอะออกไม่ได้เงี้ย ก็นึกว่าจะต้องมาซ่อมกังหันลมอย่างเดียว เฮ้ยแต่เหมือนไอ้แท่นตรงนั้นเหมือนมันจะหมุนแล้วฮะเออช่องทางเดินให้เรากระโดดไปหรือเปล่าอันนี้เฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้มีความเป็นไปได้อันนี้เราก็ขึ้นไปไม่ได้มะเอออันนี้เราก็ขึ้นไปไม่ได้แล้วไหมเฮ้ยยังขึ้นไปได้อยู่นี่หว่าแป๊บนึงนะ ชึบยังขึ้นไปได้อยู่โอ้โหโอ้โหแต่ที่สุดกว่านั้นคือน้องหมีกระโดดสูงมากอันนี้กระโดดสูงกว่าเราอีกแล้วทำไมน้องเดินตรงไม่ได้แล้วลูก ลืมไปลืมไปน้องหมีขึ้นไม่ได้เราจะต้องโยนน้องหมีขึ้นไปนะฮะนี้ แล้วก็ รอเล็งดีๆอันนี้กระโดดไปน้องหมีจะกระโดดมาถึงปะวะอ๋อน้องหมีกระโดดเกาะหัวเรานะฮะนี้อ่ะเล็งองศาดีๆฮะนี้ เล็งองศาดีๆแล้วกระโดด แล้ว แล้ว ฮึบ เอ้ยถึงเว้ย <laughs> โอ้โหเกือบไปแล้วแว่นเกือบหลุดอันนี้ อ่ะเราก็กลับมาซ่อมอันนี้นะฮะมาดึงอันนี้ไปน้องหมี ช่วยกันหน่อยลูกเฮ้ยชึบ กรอบเรียบร้อยอ๋อ มันจะค่อยๆดึงลิฟต์ขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วมันก็เอาจักรยานขึ้นมาด้วยแสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปซ่อมอีกจุดนึงเหรอโอ้โหอีกจุดนึงก็ต้องขึ้นบันไดตรงนี้เราโดดลงตรงนี้เลยได้ปะเหมือนจะไม่ได้นี้น่าจะเสี่ยงไป <laughs> น่าจะกระโดดลงไม่ได้อ่ะลงดีๆแล้วกันอันเนี้ยอ่ะน้องหมีไม่กระโดดเกาะคอมาลูก ย่า เอ้ยแล้วน้องหมีไม่กระโดดเกาะคอมาวะ ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหรือไม่ใช่วะ ชึบถึงนี่วาเฮ้ยมาแล้ว เออแล้วทำไมน้องหมีไม่กระโดดเกาะคอเรามาด้วยวะเออ <laughs> น้องหมีแล้วเราไม่ได้จะไปด้วยกันเหรออันเนี้ยเออมันมีไอ้จุดตรงนั้นนะฮะที่เราจะต้องดันให้มันมาแล้วแล้วเราจะต้องดันยังไงวะไม่ใช่เราจะดันยังไงประเด็นคือว่าเราจะไปตรงนั้นยังไงเออเพราะว่าเราไปไม่ได้เนี่ยเราไปไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันไปยังไงวะ เฮ้ยหรือเราจับไอ้ห่วงนั้นได้วะผมไม่รู้เลยอะ <laughs> ผมไม่รู้มันกระโดดเกาะอะไรได้อะแป๊บนึงนะเกาะได้ปะวะ แล้วมันจะมีไอ้นั้นห้อยๆไว้ทำไมวะแป๊บนึงผมว่ายังไงอะต่อให้เราไปตรงนู้นได้อะเราก็ต้องใช้แรงน้องหมีอยู่ดีฮะเนี้ย ซึ่งมันไปยังไงซิเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ ไปยังไงวะ ไอ้แดงๆนี่มันคืออะไรอะ เอ้า เกาะไอ้ท่อแดงๆนี่ไปได้เลยโอ้โห ผมก็หาวิธีไปอยู่นั่นน่ะอ๋อลืมไปมันมีระบบปีนท่อนี่หว่า โอ้ขออภัยฮะขออภัยฮะนี้ไม่ได้เล่นนาน ลืมลืมลืมว่ามันมีแบบระบบปีนท่อ ตรงนี้มันมีเชือกแดงๆให้เราจับอะคืออะไรอะ อ๋อแล้วก็ ให้น้องหมีขึ้นไปขึ้นไป อ๋อเกาะอันนั้นมัน ได้ไหมลูก ได้ไหมจึ๊บอ่ะเรียบร้อย แล้วเราก็ปล่อยนะ แล้วไงสิ อ่ะให้น้องหมีมาเตะขวดอ๋อไม่ใช่ <laughs> ให้น้องหมีมาโยกอันนี้อ่ะ ให้น้ำหนักมันถ่วงนะฮะถ่วงกันโอเคโอเคโอเค น้องหมีนี่ก็ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอเคอันนี้เป็นอะไรฮะไอ้แดงๆเนี่ยดึงได้ไหมเหมือนจะดึงได้นะ อ๋อดึงให้ไอ้อันนั้นมันหมุนอันนี้มันทำงานปุ๊บเราก็ขึ้นไปข้างบนตรงนี้ไม่ยากไม่ยาก แต่คิดเยอะนิดนึงอันนี้ <laughs> หมายถึงคนเล่นเนี่ยคิดเยอะนิดนึงอันนี้คิดมาก อ่าเรียบร้อย ทีนี้จักรยานเราก็ขึ้นไปเฉิดฉายข้างบนแล้วอันนี้ อ่า แล้วขากลับซิอันเนี้ย แล้วขากลับซิอันนี้ใครจะพากูกลับเนี่ย หรือจะต้องเกาะไอ้อันนี้ไปวะจริงเหรอ เกาะนี้ไปเหรอ มันทำท่าเหมือนจะเกาะไม่เห็นได้เลยอ่ะ มันเกาะไม่ได้เนี่ยมันทะลุอ้าวเกาะได้นี่หว่า เอ้ย <laughs> โอเค อ่ะเรียบร้อยในที่สุด แล้วเราเอาจักรยานขึ้นมาข้างบนทำไมอ่ะ นั่นน่ะดีไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ อ่ะลากไป น้องหมีมาเร็วลูกน้องหมีเอาน้องหมีไม่มากับเราอ่ะอย่ายืนนิ่งดิลูก <laughs> ชอบยืนนิ่งให้เราแบบเขวอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อีดาเทนจัมป์บ่โอ้โห น้องแว่นนี่แบบโอ้โหเลยอันนี้อะไรเล่นรถเล่นรถไฟเหาะ เฮ้ยมันทรงเหมือนรถไฟเหาะเลย ไปยังไงอะ พยักหน้าด้วยอันนี้เล่นอะไรกันอะ เฮ้ย ทำอะไรอะ กด ฮะไปไหน <laughs> ไปไหนอันนี้ไปจริงเหรออันนี้ไปจริงไปเล่นเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่าคิดจะไปจริงๆแล้วก็ขอพักไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับเกม <laughs> Daydream ก็ถือว่าเดินทางมาน่าจะสักพักหนึ่งเลยนะแต่ว่าผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะตัดง่ายมากขึ้นนะสำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมนะอ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวมารอติดตามกันดู part หน้าแล้วกันนะผมนะอ๋อแล้วก็สำหรับช่องผมนะมีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะผมนะก็คือผู้สนับสนุนใจดีนะผมในราคายี่สิบบาทนะครับอันนี้นะถ้าถามถึงสิทธิพิเศษอะไรก็ไม่มีครับอันนี้ <laughs> ก็แค่จะขึ้นชื่อกล่าวขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนเข้ามานะครับอันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะคนที่ให้ทิปมาด้วยนะครับในช่องคอมเมนต์นะผมนะนี่ต้องขอบคุณมากๆนะครับอันนี้นะโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม